เห็นฮอดเงาบัดนี้เหลือมามับเนาะ จะเป็นบานประตูใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ทาแล้วเนาะ นี่
พี่น้องเอ้ยเนาะ
สีแดงอองต้องบัดนี้พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ นี่บ่าวแสนสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ รอบๆเบิ่งนำกัน ก็ถือว่ามื้อนี้ก็คือสิสำเร็จอยู่ทาสีเนาะ
ฮอบเฮือนเนาะ
ถ้าว่าบ่สำเร็จก็ปุ๊บมาทางในก็สีเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้ก็
ก็สีเก่าคือเก่านี่ ทางในนี่ก็สี โอ้โห สุดยอดเลย สีเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย กับทางนอกเนาะ
เออโธ่
นี่แหละเนาะ ก็ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย ช่างไฟเพิ่นก็มาพอดีเลยเนาะ <laughs> มาเด้เนาะ มาทันพาข้าว พ้อพาข้าวพอดีเลยเนาะ <laughs> เจาะแล้วก็เพิ่นสิต่อเอาจากไฟตัวนี้แล้วก็ส่งไปพุ้นเนาะ แล้วก็มีให้มีปลั๊กไฟอยู่ในห้องนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เวลาเราอยากใส่ฟืนใส่ไฟ เปิดฟืนเปิดไฟก็เปิดอยู่ฝั่งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเพิ่นใส่กิ๊บใส่หยังเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ เดินลงมานี่เรียบร้อยแล้วเนาะ ยังเหลือแต่เอาไฟต่อสอดฝั่งพุ้นพี่น้องเอ้ย ช่างเท่าใดก็อันนี้นะ มาเดินสายไฟให้นะ เอานำเท่าใด
250,000
250,000 เนาะ โอเค โอเค พี่น้องเอ้ย โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่าสิจ่ายเงินเพิ่นแล้วก็
ช่างเพิ่นว่า 250,000 เนาะ ให้ 300,000 พอดีซื้ออันนั้นเลย ซื้อน้ำมัน <laughs> ซื้อน้ำซื้อในกินก็ได้ <laughs> ขอบใจ ขอบใจเด้อ ช่างเด้อ
ขอบใจนำบ่าวแสน
โดย โดย <laughs> เพราะว่าอาศัยทั้ง เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาอีกบาดนี้พี่น้องเอ้ย อ้าโธ่เนาะ สีฟ้าสีทะเลอุ้มหุ่มพี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ อ้าโธ่ งามคักปานหยัง ใส่เกาะใหม่แล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังเหลือแต่เสานี่เพิ่นยังบ่ได้ทาเนาะ ทาอีกเสานี่ก็ทาห้องทางภายในหั่น แล้วก็กับทาสีกันเปื้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าสำเร็จบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอา มื้อนี้ก็คือสิได้ประมาณนี้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่หน้าบ้านเฮือนซานของทางน้องสายฝนเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นบานประตูพี่น้องเอ้ยเนาะ บานป่องเยี่ยมนั่นแหละเนาะ เพิ่นทาสองรอบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ รอบที่สองแล้วตัวนี้ บาดนี้เหลือมมุงๆ เห็นฮอดเงาบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ป๊าดโธ่ เห็นฮอดเงาบาดนี้ เหลือมมาๆ เนาะ <coughs> นี่ก็จะเป็นบาน ประตูใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ทาแล้วเนาะ นี่ สีแดงองต้องบัดนี้พี่น้องเอ้ย ต่างกัน กับบ่แสนเอามามื้อนั้นเลยเนาะ เพิ่นทารอบที่สองแล้วตัวนี้ก็พี่น้องเอ้ย เริ่มมามากเนาะ ทุกบานแม่นทารอบที่สองเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะต่อมาก็ สีเฮือนนี่ก็เพิ่นทา รอบหอบเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ นี่ว่าแสนสิทายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ รอบๆเบิ่งน้ำกัน ถือว่ามื้อนี้ก็คือสิสำเร็จอยู่ทาสีเนาะ ถ้าว่าบ่สำเร็จก็คือสิเป็น ตัวกันเปื้อนนี่แหละพี่น้องยังบ่ทันได้สำเร็จมื้ออื่นเพิ่นอาจจะมาเก็บงานมื้ออื่นเนาะ สีกันเปื้อนนี่มันจะแม่นสีนี้เนาะ นี่ จะเป็นสีนี้พี่น้องเอ้ยสีกันเปื้อนนี่เนาะ มันจะออกสีแดงๆนิดนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้จะเป็นสีกันเปื้อนได้พี่น้องเด้อนี่เนาะ อันนี้จะเป็นสีทากันเปื้อนพี่น้องเอ้ย เนาะ เฮาก็บ่ได้ทาลงมาจับดอกพี่น้องเพราะเฮายังสิทาทับอีกอยู่นะเนาะก็เลยทาลงมาหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวว่าแสนสิย่างรอบๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่รอบๆพี่น้องเอ้ย รอบๆรอบเพื่อนเนาะ อันนี้ก็ปุ๊บมาทางในก็สีเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะก็สีเก่าคือเก่านี่ ทางในนี่ก็สีโอ้โหสุดยอดเลย สีเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ยกับทางนอกเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยประมาณนี้เนาะ โธ่โอ้นี่ก็แห้งแล้วเนาะ มันเปื้อนนี่ก็เนาะ สบายดีเด้อเนาะ พากันซุ่มแซวอย่างกันเด้ยอันนี้เนาะ
โอ้ยกำลังเว้าพื้นอยู่
กำลังก็พูด โอ้ยเนาะมาบ่ทันแล้วจ้ะนี่เนาะ เกือบบ่ทันเนาะ
กำลังเว้าพื้นก็
ว่ารัก
ไกลๆนี่
รัก
เออ
ที่
เออโธ่เนาะ ก็ได้กินข้าวพี่น้องสร้างไผ่เพิ่นกลับมาพอดีเลยเนาะ
มาเลยเด้อ
มานเด้เนาะมาทันพระข้าวพ่อพระข้าวพอดีเลยเนาะ
มารับประทานอาหาร
พี่น้องเอ้ยไปได้สีเฮายังนั่นอยู่บ่สร้าง
ยังเรื่องบ่ได้
เหลือบ่หลายเนาะ
เวลาเราเมื่อเราแต่งกูคนได้
ยังเหลือแต่ห้องนี้แต่ว่าบัดนี้
โดย
ยังเหลือแต่ห้องนี้เนาะ
แต่กูคนเริ่มจะเมื่อแล้ว เจ้าเป็นสีใหม่
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เลยสิ
เนี่ย
มันอย่างเด้บาดนี่เนาะ
แก หน่อไม้
น้ำไม้
เห็นหน่อไม้บ่ โอ้ย
หน่อไม้ใส่เกลือ
ขอบใจขอบใจละลายเนาะ
เงียบขายเอายังมาแก่แต่เงียบเขาเงียบออก
อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย
ไฟมาแบบนี้ครับแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ก็มีว่ะดิแกงหน่อไม้ใช่ไหมจี้ว่ะดิป๊อมันก็สุดยอดแล้ว
บ่ได้กินแกงหน่อไม้จักเทื่อ
มานอยู่ดิ คนละใช้ไฟมาเอ้ยจะมาน
เออเนาะ
กินบ่ได้บ่มีแขว
โอ้ กินได้อยู่แล้วว่า
บ่แค่แข่งทันปง
แข่งเทิงเลยเพิ่ง ถ้าแข่งเทิงปุ้งว่าจะกินแกงหน่อไม้ล่ะ
โอ้ยเจ้านี่แค่
แข่งทันปงนี่ได้จ้ะ
มันทำไมกูแล้วเจ้า
โอ้ย โอ้ยเนาะ
โอ้ยเบิ่งก็หูแล้วมันยังไงเบิ่ง
พอดีให้สร้างไฟเพิ่นมา เดินไฟให้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าห้องน้ำนี่มันเฮาเฮ็ดบ่ยากหรอกว่าเฮาเฮ็ดไปเสียบเอาก็ได้เนาะห้องน้ำอะนะ
ที่คุณรถ
เสียบเอา
เอาใส่เกียร์
เฮาเฮ็ดไปเสียบเอาก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่เฮาซื้อสายไฟมาแล้วก็เฮ็ดแบบเสียบต่อเอาก็ได้เนาะ
เพียง
เปิดบ่ยากมีแต่สิ่งสำคัญก็คือให้เพิ่นเดินแต่ตัวนี้อะนะ
อิ่มแล้ว
เพราะว่าอุปกรณ์สร้างเพิ่นมื้อนี้ก็ โอ้มาแต่ ทางบ้านใดแหละสร้างคือสายไฟใหญ่แท้นี่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ สวิตช์เปิดไฟครับอันนี้โอ้เป็นชิ้นใบของไฟของมันอันนี้เนาะ คือเฮาเฮ็ดบ่เป็นเลิกอันนี้ <laughs> เป็นชิ้นเป็นส่วนไปสิ <laughs> เนี่ยเพิ่นเดินปลั๊กไฟมาไว้ห้องนี้อะนะเดินปลั๊กไฟมาไว้ห้องนี้เพราะว่าห้องนี้มันมีปลั๊กอยู่แล้วห้องนี้นะเนาะ มันมีปลั๊กอยู่แล้วเพราะว่ามันเฮาก็ต่อมีแต่ซื้อปลั๊กเสียบมาแล้วก็ต่อจากกระลานไฟหันคือห้องนี้มันบ่มีนะเฮาต้องได้ต่อมาต่างหาก แล้วเพิ่นก็ สวิตช์ไฟอยู่นี่หลอดนึง ใส่ทางในนี้เนาะ โถ่เป็นจังได๋ประตูสีเฮือน งามอยู่บ่
โอ้พอใจแล้ว
พอใจจะบ่กินข้าว
โดยกินบ่ได้กินข้าว
ดีใจยิ้มอยู่เบิดมื้อมื้อนี้เนาะ
โอ้ บางคนว่าดมดมนั่นแหละ
ฮะ
หอมจุ้ยเลย
หอมบ่บ่ได้มินคิวบ่
บ่
<laughs> คิวสีสีก็บ่คิวบาดนี้เนาะ
ว่าอาม่าบ่ได้ติดใจพอเลย
มักบ่สีนี่นะ
พอมัก
มื้อนี้ก็คือสิได้แต่ทาสีโตเฮือนใหญ่เนาะ แต่ว่าสีตัวนี้ก็คือสิเป็นมื้ออื่นพุ่นแหละเนาะช่างเนาะ
โดย
มื้ออื่นมันเก็บงานนะมื้ออื่นนะเก็บรายละเอียดเนาะ เก็บรายละเอียดตามขอบตามหยังมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย หม้องไหนมันบ่ทั่วบ่ถึงเฮาก็เอาแปรงนั่นแหละแปรงทาใส่มันก็ เพราะว่ามากิ้งนี่มันก็อาศัยว่าทาในส่วนใหญ่เนาะ
เรียบ
ส่วนมันเรียบมันหยังอะนะ
บ่ใช่บ่พ้นเมื่อไรโอ้ยบ่ม่วนแล้วบ่แม่นเด้
<laughs> มันคือเก่าแหล้วเนาะ <laughs> มีหยังก็โทรบอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ยังบ่ฮู้เลยว่าจะได้ขึ้นมาบ่หรือว่าจังใดบุนี่ ฟังเบิ่งก่อน บางเทื่ออาจจะได้ไปเบิ่งเฮือนน้องเตี้ยซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไปอัปเดตเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อนเท่านั้นก็เพิ่นสร้างเพิ่นมาเทพื้น
เป็นมื้อเนาะ
เทพื้นเฮือนอาจจะเป็นมื้อฮื้อวันที่4
มื้อ
อยู่ใช้
หึ
อยู่ใช้สุดอยู่ใช้
โอ้เฮือนน้องเตี้ยอยู่บ้านโพนสิม
เออ
บ้านธาตุนี่ครับ
ไปอัปเดตเบิ่งเพราะว่าสร้างเพิ่นเข้าไปเฮ็ด2มื้อแล้วยังบ่ได้ไปใกล้เพิ่นเลย <laughs>
ไปเด้ว่ะ
เคยไปอยู่บ่
สร้างให้เพิ่นเข้าไปเฮ็ดปุ๊บเลยมันบ่ได้นั่นเลย
บ้านธาตุอีกห้างบ้านโพนสิม
เรียนจะชื่อ
มีแต่ชื่อ
จากทางใด
งามแล้วงามแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ้าพูดมันเด็กเคยไปบ่
โตพี่น้องเอ้ยเนาะ เหลื่อมมากๆบาดนี้เนาะ สีเฮาก็นี่แหละยังบ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสิทาเสาให้มันแล้วซะก่อน ทาเสาแล้วแล้วก็มาต่ออยู่ในห้องนี้บาดนี้ ในห้องนี้ก็ยังบ่ทันได้ทาพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่แหละมาต่อ ทาห้องนี้แล้วก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยบาดนี้เนาะบานเฮาก็ทาเรียบร้อยแล้วบานเนาะ บานก็สีบานก็ทาเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็นี่แหละให้สร้างไฟมันมาแกะอันนี้ออกให้พี่น้องเอ้ย แกะไฟอันนี้ตอกตอกตอกออกให้ สีกันเปื้อนมันก็กันเปื้อนน่ะเฮาทาทางนอกทั่วเบิดได้ก็ มันนี่ก็ ถ้ามันเดือก็ทาทางในขอบทางในพร้อมนะ ประมาณนั้น
หากินนะอินนะ
อันโต
รอ
ใส่สียังบ่นี่
<laughs> ฮะ
ตัวนุ่มอาหารแอร์นะ
ฮะ
ตัวอาหารแอร์กับตัวนี้ใส่สี
อ๋อกับกินอยู่กับเพื่อนน่ะเด้
ประตูเวนบ่สีแดงอันที่ว่าชื่อว่าอีกทางหนึงน้อยๆนึงน่ะ
เนาะลืมแล้ว
เออ โอ้ยบอกยังหลายเทื่อแหละเนาะ
ว่าลืม
เรื่องมาเขาไว้เด้อประตูเรื่องมาเขาไว้เด้อบ่ได้
<laughs> เอ้ยเนาะ โดย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยลืมไปเมื่อเช้านี่เนาะ ทาสีแล้วแล้วเรา บอกสร้างนะบ่แม่นว่าบอกสร้างคิดบ่พ้อเนาะสร้างเนาะ
กินบ่พอ
คิดบ่พ้อว่าตอนแรกนะบ่ใช่คิดว่าสิทาสีสแลกกันนะใส่นะ บัดนี้แหละว่าอยากได้ขอบขาวบัดนี้ <laughs> สิทาขอบขาวใช่ป่ะโอ้ยสร้างว่าใช่คือว่าเฮาห้องพื้นเฮาก็ทาขอบขาวไปเลยเนาะ มันก็ได้พี่น้องเอ้ยนะ บัดนี้สิได้ทาต่างหากบัดนี้ เอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้สีก
อย่ามัน บ่คือเก่าแล้วคันชีได้ <laughs> มีแนวแปะไว้นี่ก็
<laughs>
คือเก่า
เฮาเอ้ยคันเพราะว่าเฮาทาขาวก็มันก็เป็นแปลงเด้เฮาก็
โดย
ขีดแล้วว่าหรือว่าเฮาต้องติดไว้บ่หรือว่าติดฉากนี้ไว้บ่
อย่าติดเลยมันงามคือไปดีแล้วมันมีสางเพราะว่าเอามันแห้ง
พอเฮาติดเหลี่ยมมันใส่เนาะติดเหลี่ยมติดตามขอบนั่นน่ะก็
คันใช้เอาป้อยป้ายมันก็แม่นอยู่แต่ว่าพลอยมันจะว่ามันนิ่มแห้งก็เปกออกนิดนึง
แต่ว่าสกอตเฮาเบิดเลยนะเนาะ
โดยมัน
แต่ อยู่บ้านมีขายบ่ ຄັນວ່າມີກໍຄືຢູ່ຮ້ານນັ້ນເນາະ ຮ້ານໝົງໄຟຟ້ານະ.
ໂດຍ.
ທາງເຂົ້າມານະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍແສນວ່າມື້ລະບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາ ມີແຕ່ວ່າຊິ ດຽວຊິເອົາເງິນປະໄວ້ໃຫ້ທາງນ້ອງສາຍຝົນໄປຊື້ໃຫ້ເດີມື້ອື່ນເດີ ເພາະວ່າມື້ອື່ນຢ້ານບໍ່ແສນບໍ່ໄດ້ ຢ້ານບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມານະ. ກໍເລີຍວ່າຊິ ເພາະວ່າຕ້ອງຕິດເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງຕິດກັນໄວ້ຈັກເປີ້ນໜຶ່ງຊີ້ນະ ເວລາທາມັນກໍສະບາຍເນາະ.
ໂດຍ ສະບາຍ ຄືໄປຊີ້ແຫຼະ.
ເຮົາສີກອອກມັນກໍເປັນຫຼ່ຽມໂລດເນາະ. ອໍ ໂຕເຂົ້າມາໃນຫ້ອງໂລດ ອະລັງການແຮງອີ່ຫຼີນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າມາໃນຫ້ອງສີສຸດຍອດເລີຍ. ອໍ ຮຸ່ງແຮງອີ່ຫຼີໄດ໋ຊ່າງ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ອອກມາເລີຍ.
ສີກໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນສີນີ້ເດ້. ຄັນເຮົາສີກອອກໄປມັນກໍຫຼ່ຽມໂລດເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ຄິດນຳບໍ່ທັນມື້ເຊົ້ານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເປັນຫຍັງເນາະ ຕິດໃໝ່ກໍໄດ້. <laughs> ຫາກມື້ນີ້ຄືຊິຍັງຢູ່ດອກເນາະຊ່າງເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຄັນທາແລ້ວແຕ່ແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືວ່າມື້ນີ້ກໍເບິດມື້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເບິດມື້ແລ້ວ ມີແຕ່ວ່າມື້ອື່ນກໍເກັບນີ້ແຫຼະນີ້ເນາະ. ໂດຍ ເກັບງານທາງນີ້ມື້ອື່ນນະນະ ເພາະວ່າເອົາຂອບແດງໃສ່ເນາະ. ໂອ້ ດຽວເຮົາຕິດໃສ່ມັນ ເວລາເຮົາສີອອກມັນກໍງາມໂລດເນາະ. ວັນນີ້ທາສີຂາວໃສ່ບັດນີ້ ໂອ້ຍ ແຮງບໍ່ໄດ້ເວົ້າ ແຮງງາມບາດນີ້ນະ. <laughs> ໂອ້ ຄັກຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ດຽວຊິໃຫ້ທາງຊ່າງໄຟເພິ່ນມານີ້ກ່ອນ ຕອກ ເອົາເລີຍຈ້າ ຈັດການເລີຍ ຈັດການເລີຍຫວາ. <laughs> ຊ່າງໄຟເພິ່ນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໂດຍ ຕິດກະລາໃສ່ເລີຍ ເພາະວ່າມັນແຫ້ງແລ້ວຂ້າງນີ້ນະ. ຄືມືສັ່ນແທ້ຊ່າງ <laughs> ໂອ້ ເຄີຍເດ້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວໃຫ້ເພິ່ນເອົາກະລານໄຟໃສ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ໂຫ
ຕິດມາໃນນີ້ເນາະ ກະລານນີ້.
ໂດຍ ຕິດໄປທາງໃດກໍວ່າ ຫັນມາທາງນີ້ໄວ້ ຫັນມາທາງໃນຊິໂອເຄເຈົ້າວ່າ.
ແລ້ວແຕ່
ທາງໜ້າ ທາງຂ້າງ ທາງຂ້າງນີ້ກໍໄດ້. ຫັນມາພີ້ກໍໄດ້.
ຫັນມາພີ້
ບໍ່ ຫັນມາຊີ້ນະ. ເວລາເຮົາເຂົ້າມາຫ້ອງປຸບກໍ ເຮົາກໍ ມັນຢູ່ນີ້ໂລດເນາະ. ພີ້ກໍໄດ້ ເອົາຂ້າງນີ້ແຫຼະ ເອົາຂ້າງນີ້ເລີຍກໍໄດ້. ຊ່າງຊິນັ້ນຈະບໍ່ເຖິງຢູ່ບໍ່ ມີນັ້ນບໍ່ຊ່າງ ມີແນວງອຍຢູ່ບໍ່ລະ? <laughs> ເອົາອັນນັ້ນບໍ່ ມ້າບໍ່? ເອົາມ້າເຮົາໃສ່ບໍ່? ເອົາມ້າເຮົາມາງອຍກໍໄດ້.
หลอดไฟเฮานี่เฮาติดหม้องนั้นเลยบ่วะ
ฮู้ตัวนี้นี่สิเจาะ
ฮะ
ไฟลูกไปหั่น
เฮาสิเจาะออกบ่
เจาะแล้วก็ซี่ซอดเลย
อ๋อเจาะเอากระลานตัวนั้นบ่
นั่นแหละ
เจาะทะลุออกเลยบ่
เจาะทะลุ
เออ เจาะแล้วก็เอาอัน
อันนั้นโกบใส่
เอาอันกบใส่เลยเนาะ
แม่นละ
เอากระลานใส่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เจาะแล้วก็เอาดึงสายไฟตัวนั้นไปพุ่นเลย ถือว่างามเนาะพี่น้องเนาะ สร้างเป็นแกะออกแล้วก็โธ่ ให้สร้างเพิ่นเดินคลิปใส่ไม้พี่น้องเนาะให้มันสายไฟมองงงมางาง คักแล้วคักแล้วบาดนี้ พี่น้องเอ้ย โธ่ ประตูก็นั่งแย่งเลยประตูนี่ก็เนาะ โธ่แล้วบาดนี่ แนมไกลๆที่แฮงงามเนาะประตูเนาะ
โดย ใจแล้ว
<laughs>
ใจละลาย
โธ่แนมไกลที่แฮงงามพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ทางสร้างไฟเพิ่นก็กำลังมาแกะออกให้พี่น้องเอ้ยถือจังว่าเพิ่นสร้างเพิ่นเข้ามาทางนี้พอดีมื้อนี้เนาะจังว่าทางสร้างไฟเพิ่นเข้ามาทางนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเดินให้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็มาต่อไฟใส่พี่น้องเอ้ยตั้งกระดานไฟเนาะแล้วก็เจาะตัวนี้เพิ่นสิเจาะแล้วก็เพิ่นสิต่อเอาจากไฟตัวนี้แล้วก็ส่งไปพุ่นเนาะแล้วก็มีให้มีปลั๊กไฟอยู่ในห้องนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะเวลาเราอยากใส่ฟืนใส่ไฟเปิดฟืนเปิดไฟก็เปิดอยู่ฝั่งนั้นเลยเนาะ ก็สะดวกขึ้นกว่าเก่าบัดนี้ นี่ก็อยู่ในห้อง เปิด โอ้ บ่ หุงจวดจ้าดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ให้ประตูเอาไปไว้หม่องใหม่นี่เนาะ <laughs> เป็นช้อนเป็นไส้เอาไปห้อยไว้หม่องใหม่เด้อประตูเด้อ อันนี้มันขวางหลอดไฟแต่ย่างอยู่น่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮิ่นมาได้นี่กะเนาะ <laughs> เออ เฮิ่นมาได้กะบ่มีม้าขึ้นมาเลย <laughs> เออ มันไกลบ่
มันไกลโพด
อ๋อ เนาะ ม้าเฮานี่ก็ได้เนาะ <laughs> บ่ได้ใช้แล้วว่าช่าง ตอกออกก่อนเนาะ
ยังเหลืออยู่ สิขึ้นเสร็จ
เออ มันมีอยู่บ้านเนาะ
โดย
มีหลายอันอยู่ แน่นเป็นแน่น คนตีบ่เถิง คนตีน้อย <laughs> คนตีเพิ่นตอกกันนั่นไฟ เอ้า พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นสิตอกกิ๊บใส่พี่น้องเอ้ย อ้าว พี่น้องเอ้ยเนาะ ห้องนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วเนาะ ยังเหลือแต่เก็บพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นเก็บเนาะ ห้องนี้ยังบ่ทันได้แล้วคักปานใด บ่ได้ช่างเพิ่นก็กลับแล้วเนาะ มื้อนี้เพิ่นเก็บงานพี่น้องเอ้ย ทา ยังสิมาทาต่ออีกอยู่ เป็นพวกกันนี่แหละ ทามันเปื้อน ทาคิ้วมันเนาะ แล้วก็แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเพิ่นใส่กิ๊บใส่หยังเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ เดินลงมานี่เรียบร้อยแล้วเนาะ ยังเหลือแต่เอาไฟต่อสอดฝั่งพุ้นพี่น้องเอ้ย เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวทางบ่าวแสนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ช่างเท่าใดก็อันนี่นะ มาเดินสายไฟให้นะ เอานำเท่าใด
250,000
250,000 เนาะ โอเค โอเค พี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิจ่ายเงินเพิ่นแล้วก็จะ <laughs> สิจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวจะเพราะว่ามันยังบ่ทันแล้วง่ายปานใดเนาะเดี๋ยวสิจ่ายเงินให้ช่างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย 250,000 เพิ่นว่าเนาะ เบิ่งเอาจ่ายเงินเพิ่นก่อน โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่างเพิ่นว่า 250,000 เนาะ ให้ 300,000 พอดีซื้ออันนั้นเลย ซื้อน้ำมัน <laughs> ซื้อน้ำซื้อในกินก็ได้
เจ้า
<laughs> ขอบใจขอบใจเด้อช่างเด้อ
ขอบใจนำบ่าวแสน
โดยโดย <laughs> เพราะว่าอาศัยทั้งช่างเพิ่นนี่แหละมา
จนแล้ว
ต่อให้กะ <laughs> มาเฮ็ดมาต่อให้เนาะ คือเฮาก็เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะให้ช่างเพิ่นมาเลิน คือไฟห้องน้ำก็สิให้ช่างเพิ่นเอาเดินเงื่อนไว้ให้เนาะให้เพิ่นเอาเงินออกมาแล้วก็เขียนไว้แล้วก็บัดนี้เดี๋ยวเฮาสิซื้อสายไฟน่ะมาต่อออกไปพุ้น
ไปพุ่นแล้วเอาดอก
ดอกพุ่มใช่ดอกพุ่มน่ะมันสิต่อง่ายที่สุดพี่น้องเอ้ย
เปิดอยู่พี่ได้
ปิดเปิดอยู่ทางในได้คือเก่าหั้นนะ
มีผู้จะเข้าห้องน้ำก็
โดย
อยู่ที่พี่ก็ได้
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อันถือหลอดมานำบ่ได้ถือสายไฟมานำแล้วก็บ่ได้ถือหลอดมานำเนาะ แต่ว่าให้เพิ่นต่อเงินไว้ให้ได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิมา
แต่ว่าที่โทรถามเพิ่นเพิ่นนี่แบบมันโทรบ่ติดแล้วก็เลยเอาแต่ตัวนี้มา
มาต่อ <laughs> เป็นหยังล่ะมันก็บ่ได้มีหยังหลายมีแต่ต่ออันนี้ออกมาซื่อนะก็บ่ได้ยากหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้อยู่ ต่อสายไฟดึงตรงไปโลดนั่นนะมีแต่เฮ็ดเงินไว้ให้แล้วช่างเอ้ยเงินมันไว้ให้แล้วก็สิต่อนั่นใส่
สิใส่เงินไว้แล้วสิเขียน
โดยเพิ่นสิอันนั้นก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิติดอันนั้นก่อน เพิ่นสิใส่หลอดไฟเนาะนี่หลอดไฟนี่มันติดอยู่ข้างนี้ ติดอยู่ข้างเบื้องนี้แหละข้างประตูนะเวลาเราเปิดปุ๊บแล้วแสงไฟมันสิสาดมาพี่แล้วมันสิหุ่งเนาะมันสิแจ้งกว่า พี่น้องเอ้ยประมาณนี้เนาะเฮากะทางบ่แสนสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยทางสบุญมันเมื่อแหละ เอาล่ะบ่ โอเคโอเคจักหน่อยคือจักหน่อยก็กลับ
โอ้บ่ว่าบ่
จักหน่อยก็กลับว่ะ โดยโดย
โชคดีโชคดี
สาบุญ เนี่ยเพิ่นโทรหาเพิ่นว่าจะให้เจ้าไปใส่ไฟให้อยู่ จะได้รับสายเพิ่นอยู่บ่
เพิ่นเอาเบอร์ทางบ่
เอาเบอร์แม่นเอาเบอร์ให้ช่างได้บ่นั่นน่ะ <laughs> แม่นข้อยเอาเบอร์อันเจ้าน่ะให้เพิ่นแหละวันนี้โทรหาแล้วเพิ่นช่างเพิ่นบ่ติดแล้วว่าบ่ติดแน่เนาะ ว่าเฮาโทรคือติดอยู่ซั่นเนาะ
เอาใส่
หรือว่าเพิ่น
อยู่จุดชุมมันบ่
เอาเบอร์มาว่าเพิ่นว่า
เขาจะหาบ่
แต่ว่าเพิ่นได้สร้างอยู่ในบ้านแล้วตอนแรกน่ะเพิ่นว่าอยากได้สร้างอะไรก็เลยเอาเบอร์สร้างไฟให้แล้วบัดนี้เพิ่นโทรหาแล้วว่าบ่ติดสินะ เพิ่นก็เลยแต่ว่าเพิ่นคุยกับช่างไฟอยู่ในบ้านแล้วบัดนี้นะเพิ่นว่าสิเข้าไฟฟ้าให้น้องเอาเบย ว่าบ่ใช่ก็ส่งเบอร์ให้เพิ่นแล้ว <laughs> <laughs> คือสิแล้วแหละเนาะ โดยไปซะพี่น้องเอ้ยทางบ่แสนก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนประตูกลับป่าได้บ่นี่เด้อ
โดย
โดย
น้ำมีแต่สิใส่ดอกไฟให้
โดยใช้รถไฟแล้วก็กับต่อเงื่อนนั้นไว้ให้ได้ช่างเด้อเพราะว่าบัดเฮาเดินสายของน้าเฮาก็ สอดออกขอบพุ่นก็ตรงไปพุ่นเลยเนาะมันต้องซื้อสายไฟต่างหากตัวนี้มันบ่ถึงจริงพี่น้องเอ้ยมีแต่ให้สร้างเพิ่นต่อเงื่อนไว้ แล้วเฮาสิมาแล้วก็ต่อใส่นั่นก็ดึงไปพุ่นเลยเนาะ เพราะว่าเฮือนครัวประตูก็มีไฟโซลาร์เซลล์อยู่แล้วติดไว้หั่นต่อหนึงเนาะ
หลายอันสามอันบ่
สมมุติว่าต่อไปมัน
สามอันเนาะ
คันว่ามันนั่นเป็นจังไดก็เฮาจังเฮาต่อแบบเสียบไปหยังเอาก็ได้บ่เป็นหยังดอกเนาะ เป็นหยังส่วนหลายเฮาก็สิได้อยู่พี่แหละบัดนี้ เฮือนใหญ่พี่แหละบัดนี้ <laughs> ตัวนี้เป็นเฮือนใหญ่แล้วบัดนี้ปลุกกำลังแต่เป็นเฮือนใหญ่แล้วบัดนี้ <laughs> เนาะ <laughs> เนี่ยเพิ่นกำลังใส่สวิตช์ไฟอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วก็อยากนอนเฮือนหลังไหนได้แล้ว
ใส่สวิตช์ไฟอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะพอดีมีหยังก็เฮาได้เสียบต้องได้ใส่ปลั๊กต่อไปอีกเนาะถ้าเฮาอยากใช้ฟืนใช้ไฟก็เอาสายเอาสวิตช์ไฟมา อันนั้นพี่น้องเอ้ย สวิตช์ไฟมาเอาสายไฟมาต่อใส่ว่าซั่นซะเนาะ นี่แหละเนาะ เอาลงอีกเพิ่นก่อน สายไฟเพิ่นสิต่อเข้านี้รวบเข้านี้เนาะ เอาโอเคแหละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะประตูอันน้องสายฝนเป็นจังได๋ใครแน่ล่ะบ่
ก็แล้วยังนักหัวมันก็ซื้อยา
เว้ยหน้าเห็นตาเบิดมื้อเลยมื้อนี้เนาะ
พอก็เงินลูกให้50 บาทก็ให้มัน30หรือผมใจ
ยาบ่มีบ่
ซื้อแล้วว่านี่ก็
มีบ่มีบ่ยาน่ะ มีอยู่ยากินน่ะ
อยากกินยาปลามียาปลา
มื้อเช้ายาพาราน่ะ ต้องเอายาพิพิยาซาร่า เดี๋ยวสิเอายามาให้
ซื้อเงินพอก็
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่แซนก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ และเดี๋ยว เมื่อเฮาขึ้นมาจังเบิ่งนำกันใหม่พี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นจังใดเนาะ มื้อนี้ก็ฟังเบิ่งก่อนเพราะว่าบ่แซนสิได้เดินทางเข้าไปบ้านเพิ่นสิมซะก่อนหั้นนะ สิเข้าไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นก่อนเพิ่นมาเฮ็ด2มื้อแล้วยังบ่ได้ไปเยี่ยมเบิ่งเพิ่นอยู่เนาะ เอาก่อนอื่นเบิดก็ขอบคุญขอบคุณทาง แม่ เพชรเด้อเนาะหลายคู่หลายคนทั้งหลายท่านเพิ่นก็ ว่าให้อยากให้ปูกะโหลให้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ ตอนนี้ทางแม่เพิ่นก็ว่าเบิดงบหลายแล้วว่าซั่นนะ เบิดงบหลายแล้วพี่น้องเอ้ยก็ โชว์ก่อนเพิ่นว่าเนาะ ถ้าว่าท่านใดอยากปูกระลุมกะโลให้ทางน้องสายฝนเพิ่นก็ยินดีพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาคนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณทางแม่เพชรหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะขอให้ครอบครัวแม่อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนแล้วสบายดีพี่น้องเอ้ย